嗯嗯、mm hmm. mm hmm. พูดกันถึงเรื่องการประหชีวิตใช่ไหมแต่ว่าเราพูดกันยังไม่จบนะในวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับในคราวที่แล้วเราพูดถึงโทษประหัรชีวิตโดยวิธีการอะไรไปบ้างละ่ะจิตยาพิษพิษหรือสารพิษใช่ไหมแล้วก็อะไรครับแล้วก็ยิงเป้ายิงเป้านะเราพูดไปสองอย่างแล้วนะ ทีนี้เราจะมาพูดคุยกัยนต่อนะวา่าลูกรู้ไหมว่าก่อนก่อนที่เขาจะใช้วิธีประหารชีวิตโดยการมีเป้าเนี่ยเขาใช้วิธีการอะไรตัดหัวตัดหัวอ่าเนาะก็คนโบราณเขาเรียกว่ากุดหัวนะคนโบราณเขาเรียกว่ากุดหัวก็คือตัดตัดคอนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการนี้ก็ใช้มานาน ในานมากเลยวิธีวิธีการตัดตัดศีรษะตัดหัวเนี่ยนะครับแต่ในประวัติศาสตร์ก็เคยมีเก็บความรู้เคยมีคนที่มีวิชาอาคมทุกเชื่อไหมว่ามีคนที่มีของดีแล้วเอามีดฟันเนี่ยฟันไม่เข้าเชื่อเชื่อว่ามาีมีดที่เขามีดที่เขาใช้ประหารชีวิตเนี่ยนะครับมันมีอยู่เจ็ดชนิดเขาจะดูตามรูปร่างคน คนตัวเตี้ยลำลำลำคอใหญ่ๆก็ต้องใช้มีดประเภทหนึ่งผอมๆลำคอเล็กๆก็ใช้มีดประเภทหนึ่งนะมันมีเจ็ดประเภทแล้วจะคาดเขาก็จะเลือกว่าลำคออย่างนี้ควรจะใช้มีดประเภทไหนนะครับซึ่งมีดเนี่ยรู้ว่าคมไหมคมก็บเลยใช่ไหมก่อนที่เขาจะมาฟันเนี่ยเขาจะต้องไปทําไมก่อนลูกๆไหมอเ,เอาไปรับเนาะรับมีดให้คมเก็บเลย รถเป็นเชื่อเหรอรถมีคนที่เขามีดฟันแล้วฟันไม่เข้าเนี่ยน่าจะมีเนาะอ่ามีเรื่องเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่โด่งดังมากเลยนะเขามาสร้างเป็นหนังบ่อยมากเลยสองสามครั้งละเคยได้ยินไหมครับเรื่องบุญเพลงขีบเหเล็กอ่าเคยได้ยินเนาะเขาเรียกอะไรบุญเพลงเนี่ย<ำ>อ่าเป็นสมีสมีบุญเพลงทำไมถึงเป็นสมีอ่าเดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟังนะครับบุญเพลงเนี่ย เขา,าเป็นแม่พ่อเป็นคนจีนแม่เป็นคนอีสานนะครับอยู่แขวงท่าอูเทมนมณฑลอุดรธานีนะครับเวลาอายุห้าขวบได้ย้ายจากอุดรมาอยู่ที่ธนบุรีนะครับตั้งแต่ห้าขวบมาก็บ้านที่อาศัยก็อยู่ใกล้ลำคลองนะครับก็ชอบเล่นน้ำสมัยเด็กๆก,ก็ไม่มีพฤติการก้าว้าวนะครับ่อมาเมื่ออายุ ครบ20ปีนะครับอายุอายุครบ20ปีบุญเพงก็ได้ไปบวชเป็นพระนะครับที่วัดเทวราชกุญชรนะหลังจากนั้นบุญเพงก็ได้มาย้ายมาจำพรรษาที่วัดสุทัศน์เทวราวรลาลามนะย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่เนี้ยแล้วก็มาอยู่ที่วัดเนี้ยตลอดเป็นเวลา9ปีแต่ระหว่างที่อยู่ที่วัดสุทัศน์เนี่ยนะครับบุญเพงเนี่ยเขามีความชอบในเรื่อง สายาศาสตร์เพราะฉะนั้นระหว่างที่เขาเป็นพระเนี่ยเขาจะรับดูดวงชะตาใช่ไหมสะดอกคอใบหวยแล้วก็ทำสเสน่ห์ยาแฝกแต่ต่อมานะครับพระผู้ใหญ่ท่านทราบนะว่าพฤติกรรมของคุณเพ็งนั้นไม่เหมาะสมไปรับทำสะดอกคอทำสเสน่ห์ยาแฝกนีพ้พระผู้ใหญ่ก็ทำทำตัวไม่เหมาะสมก็เลยจับสึกง หลังจากจับศึกแล้วเนี่ยบุญเพ็งก็ได้ตั้งตัวเองเป็นเจ้าสมนักทำรับทาสะดเดาะเคาะทําเสน่ยาแฝกทําคุณใสไสย,ยศาสตร์เราบุญเพ็งก็ชอบอย่างนี้นะหลังจากเขาตั้งตัวเป็นเจ้าสมนักเนี่ยก็มีคนมาหาเยอะแล้วก็มีผู้หญิงอยู่คนชื่อนางปริกนางปริกเนี่ยแกมีสัมดีแล้วแล้วก็ชอบมาหาบุญเพง็งมาช่วยให้ทหํานู่นทํานี่ ตอนหลังก็มาชอบคอกับบุญเพงนะบุญเพงเนี่ยเห็นว่านางปิกเป็นมีสามีแล้วมีทรัพย์สินเยอะก็อยากจะได้ทรัพย์สินตอนหลังเลยบุญเพงก็เลยรวมหัวกับนางปิกร่วมกันเพื่อจะฆ่าสามีสามีเขาชื่อในปังนะก็วางแผนกันโดยใช้วิธีนางปิกเนี่ยแกเอายาสลบยานอนหลับไปผสมกับกับข้าวใช่ไหมให้สามีกิน หลังจากสามีกินแล้วเป็นไงง่วงนอนใช่ไหมก็หลับไปหลังจากสามีหลับเนี่ยคุณเพลงกับนางปิกเนี่ยก็มาช่วยกันานางปิกเขาใช้ตะปูห้านิ้วห้านิ้วยาวไหมยาวใช่ไหมเอาตะปูห้านิ้วเนี่ยไปเจาะตรงศีรษะ,ะตรงกระหม่อมนะตรงหน้าฝาไม่ใยกตรงหน้าฝาเนี่ยแล้วก็เอาค้อนตอ,อกตอกเต็มเหนียวเลยสุดแรงหลยคู่ตะปูฝังเข้าไปสี่นิ้วเหลือโผล่ออกมา หนึ่ิ้วฮะอ้หนนิ้วอ่าในในังเนี่ยตายคาที่เลยตายไม่รู้สึกตัวหลังจากนั้นก็ช่วยกันกับบุญเพงเอาสอกของในฟังเนี่ยใส่หีบเหล็กนะแล้วก็เอาไปย่อนลงในลำคลองนะอ่าก็ไม่มีใครรู้ลหลังจากนั้นเนี่ยนางปิกแกก็ก็มาถึงห่วงบุญเพงอยู่บ่อยเพราะว่าบุญเพงเนี่ยมีสาวๆมาติดพันเยอะนะ ทำให้บุญเพงเกิดความลำคาญบุญเพงตอนหลังก็รวมหัวหกับลูกศิษย์ค่าค่านางติดตายแล้วก็เอาใส่หีบเหล็กนะเอาใส่หีบเหล็กก็เอาไปลงที่ลําคลองนะเอาไปทิ้งต่อมาเพื่อนบ้านมีชาวประมงนะชาวคนหาปลาเราไปหาปลาล้วไปเจอหีบเหล็กนะตอนหลังเป็นไงับ จอกลางวันแต่ยังไม่เปิดนึกว่ามีทรัพย์สมบัติแอบลากขึ้นมาตอนคืนเอาไปเปิดคิดว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติแต่ว่าเปิดออกมาแล้วเป็นไงเป็นศพคนตายใช่ไหมเออก็ไปแจ้งกับทางตำรวจเจ้าหน้าที่นะแล้วก็เจอหีบแรกก็งมกันอีกมีหีบที่สองนะแล้วตอนหลังตำรวจก็สืบทราบก็ทราบว่าบุญเพลงเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในการฆาตกรรมนะตอนหลังตำรวจก็ตามจับบุญเพลงได้นะก็เลยเอาตัวมา นำตัวนำตัวมาที่ลานประหารนะตัดสินเรียบร้อยประหารชีวิตก้าวมาที่ลานประหารสมัยก่อนมันเป็นลานบุญเพงเนี่ยเป็นลายสุดท้ายที่ต้องโทษโดยวิธีการตัดศีรษะนะหลังจากบุญเพงก็ไม่มีละเป็นหญิงเป้าเพราะฉะนั้นบุญเพงเนี่ยจะเป็นลายสุดท้ายในปี2 4 7 4นะที่วัดภาษีอยู่แถวสุขุมวิทยี่สามวัดภาษีนะครับเขาก็ การประหารเนี่ยก็เป็นลางก็จะมีคนมาดูเพชรฆาตเนี่ยเขามีสองคนนะครับคนหนึ่งจะลําด้านหน้าอีกคนหนึ่งลําด้านหลังตัวจริงเนี่ยคนฟันเนี่ยจะเป็นคนฟันคนเดียวทาไมเขามีสองคนดูไหมกรอนนีที่ฟันแล้วคอมนี่ค่ะอีกคนจะเป็นคนฟันซ้ําให้คอมคะ่ะแต่ส่วนใหญ่เป็นไงครับที่ผ่านมาครั้งเดียวครั้งเดียวขาดหมดเลยใช่ไหมเพราะว่ามีดมันคมมาก อย่างกรณมีบุญเพล็กเนี่ยเขาก็คนก็มาดูกันเต็มเลยเากา็จะคาดว่ว้ครูลำเสร็จปุ๊บก็ฟันนะฟันเต็มเหนียวเลยโชะปรากฏว่าเป็นไงครับมไม่คาดฟันไม่เข้าหนังเหนียวทําไมถึงฟันไม่เข้าเพราะว่าบุญเพล็เนี่ยข<อ>เขามีของดีเนาะเขาเรียกว่าคตรคตนี่ก็คือสิ่งที่มันผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติอ,อย่างเช่น ไม,ไ,ไม้กลายเป็นหินหรือกระดูกกลายเป็นหินอ่านี้นะแล้วเข้าไปเข้าวิธีปลุกเศกไปปลุกเศกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นของขันบ,บุญเพลงเนี่ยเขาอมพดเอาไว้ใต้ลิ้นอ่ากิจกาฝันไม่เข้าตอนหลังเขาก็เกี้ยกบจนบุญเพลงยอมถ่ายพดออกจากปากก็เลยฝันอีกค,ครั้งหนึ่งใช่ไหมฝันครั้งที่สองนี้เป็นไง เลือดก,กระโชดจะไม่คอขาดเลือดก,กระโชดพุ่งพวดเลยนะบุญเพงเนี่ยหลังจากบุญเพงตายแล้วเนี่ยเขามีการทาสารสารเตีย้ยเตีย้ยแล้วก็ทำศีรษะบุญเพงเอาไว้ทําไว้ให้เตือนสติคนว่าถ้าใครทําไม่ดีก็จะได้รับผลกรรมอย่างนี้นะทำเอาไว้เตือนสติคนนะครับแต่คนรุ่นใหม่บางทีไม่เข้าใจไม่เข้าใจเจตนาลมเดิ วนรุ่นใหม่เวลาไปวัดภาษีเห็นสารบุญเพ่งก็ไปทาไมรู้งให้ลูกของหวยของหวยอาเก่งรู้ด้วยชาวบ้านเขานะไปขอหวยนะไปขอหวยจริงๆไม่ใช่ก็ทําขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะเตือนสติคนนะแต่ว่าคนก็ยังไม่เข้าใจนะไปขอหวยอยู่นั่นหลันะนนี้พ่อก็เล่าให้ฟังนะเป็นเก็บประวัติศาสตร์ของเรื่องการประหารชีวิตนะที่ผ่านมามันก็เคยมีคนหนักเหนียวเยการรับร่งอีก ตอนสับหัวเท่าที่มีประวัติศาสตร์มันมีหลายวิธีสมัยขุนช้าขุนแผนเนี่ยคนที่เวลาฟันฟันที่คอฟันไม่เข้าหนังเหนียวเนี่ยเขาก็มีวิธีการอย่างอื่นอย่างเช่นเอาเหลาลูกลูกรู้จักเหลาไหมไม่ไผ่แหลมๆเนี่ยเขาจะเสียบที่ก้นให้ทะลุป,ปากเลยเสียบเข้าไปที่ก้นให้ทะลุป,ปาก มีวิธีการหลายอย่างสมัยโบราณสมัยอยุธยาถ้าเราอ่านขุดช้างขุกแผนเราจะรู้ว่าวิธีการประหารชีวิตเนี่ยยังมีเยอะแยะหลายวิธีนะโอเคนะวันนี้อาไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับนะแล้วลา